Thinking Design บริการออกแบบทุกแนวทุกประเภทในราคาที่ไม่ทำให้คุณผิดหวัง เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับขอ YouTube 072 Minecraft นะผมก็อยู่กับผมนุ้ยนะฮะวันนี้ก็ผมจะมาเล่น Blitz Survival Game นะผมก็ <coughs> นะฮะ เล่นคนเดียวนะผมก็ขออภัยกับเรื่องที่อัปโหลดช้าหน่อยครับเกี่ยวกับ Hexxit แล้วก็ คนไทยนี่หว่า นะฮะ Hexxit แล้วก็ 0.2 โวลต์ด้วยนะฮะซึ่ง ผมก็อยากจะผมพยายามจะลงอยู่แล้วแต่พอดีมอดมันมีปัญหานะผมคือมันคือผมโหลดแล้วผมก็ <laughs> คือเวลากดรันเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะฮะผมก็ขออภัยอย่างสูงนะฮะณที่นี้ นะครับผม ผมใช้สายที่ว่าชื่อว่า External นะไอ้สเกลดีกว่า ลืมครับลง โอ้ สายที่มีชื่อสเกลก็คือสเกลแหละครับผมก็น่าจะรู้จักกันดีนะฮะแต่มันมีแค่ยาสปีดนะผมอาวุธไม่มีมีแค่เกาะนะฮะ เกาะผมก็มีแล้วอันนั้น มา โอเค อันนี้เป็นนู้น นี่มีคนมาเอาของแล้ว อุ้ยดาพิน ตรงกลางอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ โซโล่ โอ้พระเจ้า วิ่งมาแล้ว เราได้ของก่อนนะฮะดอนไดคิด อย่าสปีดสเกล แหมโอเคครับ ใช้อาร์เชอร์นะคนนี้ ผมกำลังหากางเกงใส่อยู่เลย สเกล7การอัพแต่ละตัวเป็นที่ยากมากมันตั้งแต่ร้อยถึงร้อยถึงแสนร้อยถึงล้านนะฮะ ผมมีคนเอาไปแล้ว โอเค อันนี้คือ friend ผม <laughs> friend อะไรครับไม่ใช่คนไทยก็เป็นคนไทยนะเป็น friend ภาพนี้ คือประเด็นก็คือว่าผมยังหากางเกงไม่เจอเลย ต้องการกางเกงอย่างสูง อุ้ยใครน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ ทีมก็ไม่ใช่ ลงไปฆ่าไปฆ่าไปฆ่า เอ้แต่ว่าข้างล่างนี่มันมีทั้งคู่เลยอะประเด็น ทีมแน่นอน ทีม ทีม ทีมทีมถ้าเกิดผมใส่เกาะอย่างนี้คงไม่น่ารอดนะของผม ปึ๊บ นั่น Creeper Creeper ดูต้องรอดู สถานการณ์ตอนนี้ ดูขอดูของเอาของ ดูของ จะได้เดี๋ยวหน้า ไม่แม่นธนูเลย อืมหืม วิยา เน็ตไทยดีเลยฮะ เนี่ย ฆ่าครับไปฆ่าเขา เผื่อปลายาซะได้อุ้ย เป็ดตบปลาไว้แค่ตรงพื้นมัน โอ้โหใต้น้ำไม่ได้หรอครับเด็ดตบปลา ใครยิงธนูมา ทีมหน่อยทีมหน่อย <laughs> ปึ๊บ อือหือ รำคาญมากกับฟิชชั่นล็อต เกาะจะกันหนาไปไหน คิปเปอร์7 อันอาร์มัตเลอร์นะฮะ โอ้โหหมุนเล่นทีมยังไงไม่รู้ นั่น ทีมแล้วแหละครับ โอ้โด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  บิสตามาแล้วแล้วบิสตา ไอ้ยา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Yes อ่ะ ใช้ไม่ได้แล้ว โอ้ creeper 6โอ้โห สุดยอด ก็เลย โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ปึ๊บวิ่งครับวิ่ง ฟาน มันคือหลักการครับ กรีนอัพ คิด โอเคนะผมเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าแล้วครับผม สวัสดีครับผม เอาละนะครับผมก็เอาละนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับผมจากตอนผ่ากับตาที่แล้วนะครับผม โอเค Welcome for อันนี้คือผมเล่นโซโล่แล้วเมื่อกี้ได้เล่นกับเพื่อนนะฮะ <laughs> Clean up มัน Night Clean up Newbie เยี่ยว เป็นการพูดที่ไร้สาระมาก Noob อ่ะค่ะ yes ครับ yes yes I noob 9 D I hate him ฉันเกลียดทิม ทิมก็คือสายนี้นะ สาย enchant นะผม ถ้าเกิดเลเวล7ก็จะได้กางเกงเหล็กนะครับผม อู้หูไม่เอาอะไรแล้วครับ ขอแค่ดาบอย่างเดียว OMG อย่าไล่ผมแล้วกัน Oh my god Oh my god โอ้โห โอ้โห ของไม่ได้เลย ไม่ได้ดาบเลยเลย ดาบหินมีไหม ดาบหิน ดาบไม้อะไรมา สายผมก็ได้ดาบนะฮะ แต่มันเป็นขวาน ได้ของเป็นขวาน เอาแล้วแอปเปิลที่หยิบมาหาย ไม่เป็นไร ไม่มีแอปเปิลเราไม่แคร์ จะได้ของแล้ว ดาบหินหน่อยเถิด ไม่ให้เลยยิงเนี่ยนะ ผมเศร้า ดับ แอปเปิลก็ได้ เข็มที่ชี้นะผมรู้สึกใจคอไม่ดี ดาบหน่อยครับเพ่ พอดีเขาบอกคนบวกก่อนจะมันจะได้เปรียบนะ นั่น เดี๋ยวเรายึดลงกางเกงไปก่อนเรายิง เราไม่ให้กางเกงใครใช้เอากางเกงเซนติแพนไปใช้ ดูดีมีออร่า ตรงไหน สครับ the first ยืนยันรีซิสแทนก่อนเลยครับ ไม่โอ้โหไม่ทัน โอ้ไม่เป็นไรฮะ โอ้ไม่น่าเลยอะเขากินยาไปแล้วเขากินแอปเปิลทองโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว วิ่งตกในงานเข้าเนี่ยสครับ the first เขาเป็น สายอะไรเนี่ย ไม่เอาขอไม่สู้ ขอไม่สู้ ขอไม่สู้ ขอไปกินยาที่เชนก่อน โอ้โห ประเด็นก็คือว่า มีคนลาดครับ ที่นั่นนี่สิไอ้หนู ไปเถอะอย่าเพิ่งตามไปเลยเห็นชายก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย สครับแต่เฟิร์สฆ่าได้ อ้าว โอ้ my god โหนะเนี่ยเรา มันได้กินผมหรอก หมาลูกกัดโอ้โห โอ้โห โอ้โห You are so bad get good get good อะไรอะเลือดเลยเดี๋ยวนี้โอ้โหยังไม่กินเลยโอ้โห ชนะเฉย bad bro โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเจอ part หน้าแล้วผมเดี๋ยวจะลง Hexxit กับตัวของไวๆนะครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนแล้วผมเจอ part หน้าสวัสดีครับผม
ฮู้ฮู้ฮู้